สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มาดูแปลงนะคะของศิระนะคะ ที่หว่าน เอ่อแปลงนี้นะคะศิระก็จะหว่านผักบุ้งไปผักบุ้งจีนนะคะ ขึ้นแล้ว หว่านวันที่สามสิบนะคะ วันนี้ วันที่สามนะคะ สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สอง สาม เมื่อวานนี้ก็ขึ้นเมื่อวานนี้ศิระเห็นอยู่ อยู่ประมาณสามต้นได้ <laughs> วันนี้มันขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ สามวันก็เริ่มงอกแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมเห็นต้นนั้นไหม ต้นเนี้ย เราหาไม่เจอเนี่ย ดูใหญ่กว่าเขาเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ผักบุ้งสามวัน สามวันเริ่มเห็นเขาอะงอกออกมานะคะ ส่วนแปลงนี้ แปลงนี้ก็คือแปลงคะน้าค่ะ นี่วันนี้เห็นแล้วค่ะ สี่วันค่ะเพื่อนๆ สี่วันอ่ะเขาเริ่มเป็นต้นอ่อนให้เห็นแล้ว นี่ค่ะ เป็นต้นอ่อนให้เราเห็นแล้ว <laughs> ดีใจ แล้วก็เราคนแปลกใจว่ามันเร็วเนาะ แล้วก็เห็นประปรายนะคะเพื่อนๆ ค่ะ สี่วันเท่านั้นคะน้าเริ่มงอกแล้ว จากที่เคยเพาะคะน้ามา มันนานอะกว่ามันจะงอกอย่างเงี้ย อันนี้แค่สี่วันเองเพื่อนๆ นี่ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นแปลงเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำแปลงผักแบบแปลงผักแบบขี้เกียจนะคะเพื่อนๆ เป็นสนามหญ้านะคะเพื่อนๆ ดินจะแข็งมากนะคะ ทีนี้เวลาแฟนนะคะ เขาก็จะตัดหญ้าเนาะ ทุกทีเอาหญ้ามาทำปุ๋ยค่ะ แต่ตอนนี้ศิระว่าเอามาลองเอามาทำแบบว่ามาห่มดินให้ดินมันแบบ ให้ดินมันยุ่ย ให้ดินมันมีเอ่อมีธาตุอาหารบ้างอะไรบ้างอะเนาะ ก็แค่ขี้ ขี้ ขี้วัวขี้ควายนะคะ แล้วก็น้ำหมักนะคะ เห็นไหม ทีเนี้ย <laughs> จะมารอลุ้นให้มันโต อันนี้เศษหญ้าทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่มีฟางนะคะ จะไม่ลงทุนอะไรเยอะค่ะ แบบขี้เกียจ ไม่ต้องจกดินค่ะเพื่อนๆ ไม่ ไม่ต้องเลยนะคะ ศิระมาถอนหญ้าเอาเนาะวันนี้เออแล้วเห็นเขาขึ้นก็ดีใจอะ ว่าเฮ้ยมันเร็วมากเลย สี่วันเท่านั้น เมล็ดงอกแล้ว หรือเป็นเพราะเป็นคะน้ายอดหรือเปล่ามันถึงงอกไวมันเกี่ยวไหม ปกติคะน้านานอะ อันนี้จะทำเป็นคันดินตรงนี้ เอาไว้เดินนะคะ เอาไว้เดินเก็บได้แค่สองแปลง อืม ถ้าทำอีกก็ใช้เวลาเป็นเดือนสองเดือนนะคะเพื่อนๆ กว่าเราจะหมักดินได้เนาะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรละ แค่มาอวดแค่นี้ค่ะ ดีใจค่ะ ปลื้ม <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ